ที่บ้านบัวใหม่นะครับตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้มีงานนะครับ เททองหล่อพระ นะครับแห่พระป่าด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ผู้น่ารักทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับผม วันที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะครับผม วันนี้น้องช้างของเรา ได้มาอยู่ที่บ้าน บัวใหม่นะครับตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้มีงานนะครับ เททองหล่อพระ นะครับแห่พระป่าด้วยนะครับผมวันนี้นะ น้องช้างของเรามาวันนี้ก็ ทั้งหมด 6 เชือกด้วยกันนะครับ6 เชือกด้วยกันนะครับ ก็มีแม่ขันเงินนะครับนางเอกสาวสวยของเรา มีเชือกเดียวด้วยนะครับ
เอาพระเจ้าตากสินไปเลย
มีสาวสวยเชือกเดียวนะ นางเอกของเรานะ แม่ขันเงินแล้วก็ ลูกพายมงคลน้อยนะครับ น้องน้ำแตง เจ้าท่านขุนนะครับขุนเงินขุนทองแล้วก็พี่ชัยมงคลนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็เมื่อวานนะครับเมื่อวานก็มาอยู่ที่นี่ก็มี4 เชือกนะครับพี่ชัยมงคลน้องน้ำแตง แล้วก็เจ้าขุนทองนะครับแล้วก็มงคลน้อยของเรานะครับ มาเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็อยู่อีกวันหนึ่งนะครับวันนี้ก็รับผ้าป่าเมื่อวานนี้ก็เททองหล่อพระนะครับ สำหรับวันนี้ ก็จะได้แห่ผ้าป่าองค์ผ้าป่ากันนะครับ เข้ามาที่วัด ศรีปทุมวนารามนะครับ โอ้แย่งกันกินเลยนะฮะนี่
เอาหลวงปู่มั่นเอา หลวงปู่มั่น ครับ ดีก็ยังไปบนไว้วันนี้แก้บนอีกดี
วันนี้เราก็มาด้วยใจนะครับมาด้วยจิตด้วยใจนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางมูลนิธิ จังหวัดสกลนครนะครับผม
ที่เบอร์หลวงพ่อเจ้าพ่อทองแดงเจ้าปู่ทองแดงที่พ่อโคตรก็ยังไม่ได้ไปนะครับ เดิมชายแก้บน หลวงปู่มั่น
มาจังหวัดสกลนครนะครับ เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเอาบุญร่วมกันนะครับ
ร่ำรวย
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะครับมาเททองหล่อพระนะครับ
หรือหลวงพ่อโอภาสี
วันนี้นะครับเราก็มาทำบุญนะครับ
ครับ
เรียนเชิญแม่ๆมาเอาบุญด้วยกันเด้อ
หลวงปู่มั่น
วันนี้น้องช้างของเราจะเอาบุญไปฝากแม่ๆทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับ
ถ้าใคร เอาแบบไหนเนาะ
แม่ขันทำอะไรแม่ขัน ล้วงปากอีกแล้ว
ยังถึงในที่หวยนี่ไอ้ไข่ยังเหลือหลายเลย นี่แล้ว แสดงว่า ฝันเก่งว่าเลยว่าต้องใช้ไอ้ไข่
อะไรติดปากไหม ติดฟันแม่ขันไม่รู้นะฮะ
เอาไป
ดูด้านหน้าแล้วก็มาดูด้านท้ายบ้างนะครับ
เอาตังไปทำเลย
โอ้สร้างกันมาพี่อีก
โอ้โหแม่ขัน น้ำแตง มงคลน้อย ขุนเงิน ชัยมงคล เจ้าคุณทองนะครับ นี่น่ารัก ทุกๆเชือกเลย ตอนนี้ก็ ในช่วงเช้าๆก็ยังรอนะครับ น้องๆช้างของเราก็ยังรอนะฮะรอเวลาที่ เราจะแห่นะครับช่วงเช้าๆนะครับผม รอเวลาแห่ ยังไม่ทันถึงเวลาที่เราจะไปแห่องค์ผ้าป่ามาเข้าวัดนะครับผม
ในงานนะครับก็จะได้ที่ท่านกล่าวกับพี่น้องชาวบ้านบัวและทุกคนนะครับ
ดูเมื่อกี้นะครับแม่ขันของเราก็ได้กอด งวง ของพายน้ำแดงนะน่าจะรักกันมากนะครับผม อยู่ใกล้ๆหนุ่มน้อยไม่ได้เลยนะแม่ขันนี่ แล้วก็ช่วงเช้าๆเราก็ยังไม่ได้ไปไหนเนาะ ตอนนี้ก็ยังต้อนรับแขกเหรื่อที่มาทำบุญนะครับในช่วงเช้าๆนะครับเรามาทำบุญ ก็จะช่วงสายๆหน่อยนะครับที่ เราจะได้เข้าขบวนนะครับแห่องค์พระป่าเข้ามาในวัดนะครับผม
จะได้มาร่วมกัน
น้องช้างของเราน่ารักมากเลยนะฮะ จะมี เมื่อวานนี้ก็ทำพิธีเททองหล่อพระ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพระหลายจะพาไปดู บริเวณเททองกัน นะครับบริเวณที่เททองหล่อพระนะครับผม ก็จะมีหลายที่นะครับ มีองค์ใหญ่นะครับผม องค์ใหญ่มากๆนะครับ นี่ก็ ผู้คนมาเนืองแน่นกันนะครับผมมาเยอะๆมากเลยนะครับ นี่เด็กๆหยอกล้อกับเจ้าขุนทองนะฮะ โอ้โหน่ารักมากเลยเด็กๆเล่นกันนะครับ เมื่อวานเราก็มุ่งหน้ามาเลยนะครับเสร็จจากหนองวัวซอแล้วก็เดินทางตอนกลางคืนเลยนะครับ มาถึงที่นี่ก็โอ้โห 4 ทุ่มกว่าๆนะครับเกือบ5 ทุ่มนะครับผม น้องช้างอ้าว มงคลน้อยไปทำไม แน่ เบิ้งเนี่ยแม่เบิ้ง นี่ ตอนเช้าก็ มี แขกเหรื่อที่มาในงานนะครับก็มาป้อนอาหารนะครับตอนนี้ก็ ยืนรอเวลานะครับผมที่พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเสร็จก็จะได้ ไปแห่ นะครับแห่องค์ พระป่านะครับเข้ามานะครับ โอ้ก็มี ขนมปังมีขนมนมเนยเสิร์ฟตลอดเลยนะฮะ โรงทานนะครับผม ครับบริเวณรอบๆงานนะครับ ก็มีท่านนายกอบจ.นะครับท่าน มาเป็นประธานในงานนะครับแล้วก็ท่าน ทองนะ
ค่ะ ยายมาให้น้อย
ได้เลยครับแม่เข้าไปเลยครับ
เข้าได้บ่
ได้ครับ
พ่อใช่
ครับเข้าไปเลยแม่ ครับผม บริเวณรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็ มีโรงทานก็กิน อาหารการกินกันอยู่นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับผมขอบพระคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณ ท่านเข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินของเรานะครับผม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะแจ้งเตือนในช่องของเรา เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ควันหลายก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม